สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พากิน ขนมถ้วยฟูค่ะพี่น้อง โอ้ไอห่อน ไอห่อน หนึ่งเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ล่ะค่ะมีสีขาวสีชมพู แล้วก็สีน้ำตาลเบิ่งเนี่ยไอห่อนขึ้นห่วยๆโลด เป็นตาแซ่บขนาดเลยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องมามากินนำกันเด้อ ขนมถ้วยฟู สีชมพูค่ะนี่ สีชมพูเป็นตาแซ่บ อันนี้สีขาวค่ะพี่น้อง สีขาว สีน้ำตาลก็แซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อมากินนำกันค่ะ มามามาค่ะ นุ่มๆหวานๆแซ่บๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณที่กดติดตาม กดกระดิ่งขอบคุณหลายๆนะคะเพื่อนๆที่มารับชมคลิป วันนี้คลิปสั้นๆค่ะพี่น้อง เอาขนมถ้วยฟูมาฝากค่ะพี่น้อง แซ่บๆหอมๆนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มารับชมเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ